สวัสดีวันพฤหัสครับ
อยากให้เขารู้ว่าทุกอย่างมันมีผลกระทบนะ
สิริต้าร่ำไห้ชนะคดีถูกแชร์คลิปตัดต่ออนาจาร
ขอกำลังใจหน่อย ขอบคุณครับ
โฟกัสลั่นเป็นหน่วยซ้ำเติมไม่ห้ามหากใครจะด่าแน็ก ช็อกแฟนคลับจีดากอนถูกสอบสวนปมพัวพันยาเสพติด ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะ แล้วก็คืออยู่กับ Aim Satida แล้วก็พี่ออมนะคะ
ค่ะ
พี่หายตัวมาเหรอจากสตู
เออหายแวบขอแวบมาเลย เพราะอยากเจอน้องเอมไง
แต่ยืนยัน
อยากมามาก
ว่ารายการสดนะคะ เราไม่ได้ทำเทป พี่ออมอยู่ตรงนี้จริงๆ
ใช่สดจริงๆค่ะเออ
มาตามข่าวบันเทิงกันค่ะ เรื่องราวของคุณสิริต้าจะบอกว่าเห็นใจมากๆเลยกับผู้หญิงคนหนึ่งเนาะที่ต้องโดนตัดต่อคลิปอนาจาร
ค่ะ อืม ต่อสู้มานานเหมือนกันนะสองปีได้นะคะกับสิริต้านะ
อืม ใช่ เมื่อวานก็เลยมาเปิดใจกับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถึงกับมีน้ำตาเลย
อืม
เพราะเธอก็บอกว่าทำเพื่อลูกชายด้วยหลาย
โอ
ๆ อ้ย่าง แต่จะบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือสวยมากนะ
ค่ะ โอ้
สวยเป๊ะ แล้วก็อย่างที่พี่ออมบอกค่ะว่าใช้กฎหมายต่อสู้มาเกือบ
ค่ะ
สอง ปีเต็มนะคะ เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องจริงกับกรณีที่ถูกบุคคลนำคลิปวิดีโอ
อืมค่ะ
ถูกตัดต่อเชิงอนาจารค่ะ
มาพร้อมกับสามีนะคะคุณกรณ์ณรงค์เดชเลยนะคะ
อืม แล้วก็คลิปนี้ก็ไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์ค่ะ จนก่อให้เกิดความเสียหายแล้วก็เสียชื่อเสียง
ค่ะ
ล่าสุดก็คือถึงขั้นมีน้ำตานะคะ แต่ศาลตัดสินเรียบร้อยแล้ว เอาผิดคู่กรณีนะคะ ทั้งจำและปรับในทุกข้อหา
ค่ะ
คุณสิริต้าก็บอกว่าได้ปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองและครอบครัวโดยเฉพาะลูกชายค่ะ กับชื่อเสียงที่โดนทำลายไปจากกรณีดังกล่าวนะคะ เธอบอกเลยนะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีผลกระทบต่อจิตใจมากๆอืมอยากให้เป็นคดีตัวอย่าง แล้วก็ไม่อยากให้เกิดกรณีแบบนี้กับใครอีกค่ะ
เราไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดก็จากสิ่งที่มันไม่เป็นความจริงที่มันเข้ามาบั่นทอนชีวิตของเราทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงมากๆวันนี้ศาลก็ได้ตัดสินแล้วว่าคนในคลิปไม่ใช่เราประเด็นที่สองเลยเราอยากให้มันเป็น case study อะค่ะอยากให้มันเป็นบทเรียนว่าการกระทำแบบนี้มันเข้ามาทำลายชีวิตคนได้จริงๆอยากให้เขาคิดก่อนทำสักนิดนึงก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เราอยากให้รู้ว่าบ้านเมืองก็มีกฎหมายนะจริงๆเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นสำคัญเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะก็คือลิต้าจะทำบุญทั้งหมด
เขาก็เครียดมากแล้วคือตอนที่เรื่องเกิดขึ้นตอนนั้นถ้าหลายคนจำได้คือเป็นตอนที่ท้องอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่กระทบจิตใจอย่างรุนแรงแล้วเขาก็ไม่เคยเจอข่าวอะไรรุนแรงขนาดนี้มาก่อนก็ก็วันนี้ขอบคุณทางทางกระบวนการยุติธรรมจริงและขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านจริงที่ช่วยกระจายข่าวว่าอย่างน้อยให้ให้ทุกคนรับทราบว่าผู้หญิงในคลิปเนี่ยไม่ใช่ลิต้าและเป็นการถูกกล่าวหาจริงๆแล้ววันนี้มันก็ได้เคลียร์ชื่อเสียงเขาอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
จริงๆอยากให้เขารู้ว่าทุกอย่างมันมีผลกระทบนะ
นี่ค่ะก็คือความรู้สึกนะของคนที่ได้รับความเสียหายนะคะบอกว่ากระทบกระเทือนเรื่องของจิตใจด้วยนะสำหรับริต้าแต่ว่าอะในทางของคดีก็คือสิ้นสุดแล้วนะคะก็ศาลก็ตัดสินแล้วด้วย
อืม ค่ะ
ไปกันต่อกับอีกหนึ่งสาวสวยอะค่ะ น้องยาย่าโอ้โหมาแล้วแบบโลกสดใสโลกสดใสตลอดเวลาเพราะว่าอืมนะ
สวยเนาะ ทำไมหน้ากระติดดึงพี่ออมดูสิ
แบบ แต่แบบออร่าคือหน้ากระติดหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าแหวนค่ะแหวน
แหวนแหวนใหญ่เท่าหน้าแล้ว
แหวนคือ
<laughs>
เม็ดเบ้งมากเลยอ่ะก็จำกันได้ใช่ไหมคะช่วงโรแมนติกที่แบบว่าเออณเดชน์ยาย่าเนี่ยณเดชน์เขาก็สวมแหวนให้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมจังหวะจังหวะที่จับผมอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเราก็แบบนี่ไงแสงไฟมันตกกระทบวูบวาบวูบวาบอยู่ตรงนี้นะคะก็ยอมรับเลยบอกว่าแหวนวงนี้คือใส่ติดนิ้วทุกวันเลยนะคะเพราะว่าก็อยากให้เกียรติคู่หมั้นหนุ่มแบรี่ณเดชน์อุ้ยนะเนี่ยเขาก็รักกันหวานกันเนี่ยนะคะอยากให้เกียรติให้
อื ม เอยรักเอย
ให้เกียรติฝ่ายชายส่วนถามล่ะแล้วว่าแบรี่ล่ะยังไงใส่ทุกวันเหมือนกันไหมนะคะยาย่าบอกอ๋อเขาใส่ทุกวันเหมือนกันขนาดตอนออกกำลังกายก็ยังใส่เลยเออนี่ทุกวันทุกเวลาจริงๆนะคะบอกงานนี้เรื่องของฤกษ์วิวาห์นะคะก็ยังไม่ได้ฟันธงเลยว่าจะวันไหนยังไงนะคะแต่ว่าตอนนี้เห็นไปดูเรื่องของที่ดินแล้วนะเล็งๆว่าจะแบบสร้างเรือนหอกันแล้วนะคะบอกมีคิวคร่าวๆเหมือนกันถึงแผนของการที่จะแบบสร้างบ้านด้วยกันนะคะบอกบ้านเนี่ยก็อยากให้ออกมาแบบตรงกับไลฟ์สไตล์ของทางณเดชน์แล้วก็ยาย่าให้ได้มากที่สุดด้วยเดี๋ยวเรารอดูกันด้วยนะคะคิดว่าน่าจะมีแหละถ้าเกิดแบบสร้างบ้านเสร็จแล้วอาจจะมีแบบ
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ เปิดทัวร์
เอออะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเออยูทูบ
หมายถึงว่ายูทูบ อะไรอย่างงี้นะ
หรือเปล่าหรือว่าแบบอาจจะมีรูปลง
อืม
อินสตาแกรม กันบ้างเนี่ยนะคะส่วนเรื่องของผลงานบ้าง
ค่ะ เออ
ละครเรื่องใหม่ยังไงเห็นว่าจะไปประกบคู่นะคะกับหนุ่มหล่อต่อธนภพเออซึ่ง้ต่อเองเนี่ยเขาเคยบอกว่าเขาก็ปลื้มยาย่าเหมือนกันปลื้มเรื่องของการแสดงอยากร่วมงานกับยาย่ามากๆเลยยาย่าบอกเลยค่ะบอกตัวเธอเองเนี่ยก็อยากที่จะแบบไปร่วมงานกับต่อเหมือนกันนะคะเพราะว่าต่อเองก็เป็นนักแสดงที่แบบเก่งมากๆเลยเดี๋ยวลองฟังเสียงยาย่ากันดูค่ะ
โอ ค่ะ อืม
จบแบบไม่ต้องใส่อย่างอื่นก็ได้
อ่าเม็ดเดียวอยู่เลย
แล้วค่ะแล้วก็เป็นการให้เกียรติพี่แบร์ด้วยค่ะว่าแบบเราเราใส่เรื่อยๆเขาก็เขาใส่ติดติดมือตลอดแบบทำอะไรก็
เออ
ไปออกกำลังกายไปวิ่งเขาก็ใส่ค่ะตัดสินใจเองเลยตอนนี้
เออ เอา เออบอกบอกพี่แบร์
<laughs> กี่โมงคะพี่ ในเมืองเนี่ยแหละค่ะแต่แถวๆที่ที่ย่าอยู่
โอ้
เพราะว่าพี่แบร์ก็มียิม
อ่า
ซึ่งก็อยู่เอกมัยค่ะ ดูไว้แล้วค่ะว่าอยากได้ตรงไหน
แต่ยังไม่ได้ซื้อ
คุยคุยไว้ค่ะ คุยคุยไว้ค่ะ
เออหรือว่าพี่แบร์เขาซื้อที่ไว้แล้ว
ไม่อันนี้เราต้องแบ่งกันค่ะ เราต้องเราต้องชอบกันทั้งคู่
อ๋อ อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ต่อเคยพูดกับย่าค่ะ
อ่า
ย่าก็บอกเขาเหมือนกันว่าอยากร่วมงานด้วยมากๆใช่ค่ะ
เออ
เก่งเก่งเหลือเกินแค่แค่
เออเก่งเกิน
เก่งเก่งเหลือเกิน แบบแค่วัน
เออ
fitting ก็รู้สึกแบบรู้สึกได้เลย work work
มีพลังงานจากเขา
ใช่ค่ะ ก็เวิร์กช็อปกันมาพอสมควรแล้วด้วยค่ะ
<laughs>
คือต่อก็อยากร่วมงานกับยาย่ายาย่าก็อยากร่วมงานด้วยกันส่วนเราในฐานะคนดูเราก็อยากดูละครเรื่องนี้มากๆเหมือนกันนะ
อืม ต้องออกมาปังแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ปังมากคือทรงผม
อ๋อค่ะ
เอ็มว่าจะต้องเป็น reference ให้กับสาวไทยหลาย ๆ คนนะทรงเนี้ย
อ๋อ
ไม่รู้เป็นเพราะว่ายาย่าหน้าตาน่ารักหรือเปล่า มันเลยแบบดูดีไปหมดอ่ะไปต่อที่สาวสวยอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ตอนนี้เราไม่ต้องมาลุ้นกันแล้วว่า เอ๊ะ แฟนของคุณมินพีชยาคือใคร
คือก่อนหน้านี้ก็จะเห็นแบบข้างหลังบ้างอะขางๆแบบแต่คือไม่เห็นหน้าสักทีอะ
เอ้ อ ไม่เห็นแบบเต็มเต็มแต่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมเป็น
เต็มเต็ม ค่ะ
grand opening เลย
เต็มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ไม่ใช่เปิดตัวแค่พรีเซนเตอร์พี่ออม
อืม
เปิดตัวแฟนหนุ่มเลยนะคะ
อันนี้แหละปังสุดๆอืมค่ะ
เป็นแฟนหนุ่ม นอกวงการนะคะมีชื่อว่าคุณเควิน นี่ฝ่ายชายก็คือหอบดอกไม้มาแสดงความยินดี นอกจากนั้นยังโดนลากขึ้นเวทีไปด้วยนะคะ นี่
ไหนๆมาแล้วนะเอาขึ้นเวทีซะเลยค่ะ
เออ คุณมินก็ดูแบบเออเขินๆอะไรเงี้ยค่ะพร้อมเผยถึงความรักครั้งนี้ด้วยบอกว่าเป็นเพื่อนกันอะกับกับหนุ่มเควินคนนี้สิบสองปี
โอ้โห
อ่าแต่ก็ข้าม
นานมากอ่ะ
friend zone มาปีกว่านะคะ เรียกว่าคนรู้ใจ
ค่ะ
มองว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่แต่ก็ไม่สามารถการันตีอนาคตได้นะคะ
อืม
ตอนนี้มีความสุขดี ใครอยากเปิดวาร์ปเขาได้เลย แต่ว่าเขาอะไม่ค่อยเล่นโซเชียล ไม่ได้เปิดรูป
อ๋อเอา ก็ไม่สนุกอะสิเราไม่เล่นโซเชียลอะ
<laughs> เวลาจะลงอะไรเราก็จะบอกเขาก่อนนะคะ ให้เขาช่วยเลือกรวมถึงรูปคู่
ค่ะ
ส่วนหลายคนก็ถามว่าแต่งงานไหม ยังไงคุณมินก็บอกว่า
เออ ค่ะ
วันเวลายังไม่ได้ ขอทำงานก่อน แต่คุณพ่อคุณแม่ก็มีบ่นว่าอยากอุ้มหลานแล้วค่ะ
เรา lucky in game lucky in love หอบดอกกุหลาบเขาบอกว่า หนึ่งร้อย ดอก
โอ้นับแล้วเหรอ
เขาเขียนอยู่ในการ
อ๋อ
<laughs> ความหมายคืออะไรนะเออแบบเหมือนรักนิรันดร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แสดงถึงความมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขินแหละตามตามภาษา อยากเรียกอะไรก็เรียก <laughs> เขารู้ใจอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็คบกันอยู่อ่ะก็คบกันอยู่อ่ะดูแบบ
เออ ก็เป็นแฟนนั่นแหละ
เออเรียกอะไรก็เรียกไปแม่ก็เอ็นดู
เออ
เออแม่ก็เอ็นดูเขามากมากกว่ามินอีกถ้านะปัจจุบันถามมินนะมินก็ว่าก็ใช่อ่ะเออแต่ก็แบบมันเป็นเรื่องอนาคตอ่ะใช่เราอาจจะยังไม่สามารถออกมาให้สัมภาษณ์แบบการันตีอนาคตอะไรได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้านะวันนี้คือมันคือการมีความสุขณปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
ก็หวานชื่นเนาะผู้ใหญ่ไฟเขียวอ่ะเออคืออนาคตก็มีความเป็นไปได้อยู่อืมอ่ะต่อต่อที่ผู้ใหญ่ไฟเขียวใช่ไหม
อ่า ผู้ใหญ่ไฟเขียว
อันอันอันนี้คือแบบคุณผู้ชมก็หลายๆคนก็ติดตามเรื่องราวความรักนะของคุณน้ำหวานแล้วก็คุณกวาง
เปลี่ยน feel อยู่เหมือนกันนะ
เออนี่เปลี่ยน feel ขอเปลี่ยน feel บ้างคือแหมเรื่องของประเด็นเรื่องของความรักที่แบบจบลงไปนะคะแต่ว่าหลายคนก็เอ๊ะสาเหตุมันอะไรยังไงอะบางคนก็ยังคาใจกันอยู่เนี่ยนะคะแต่ว่าคุณน้ำหวานเองออกก็มาย้ำนะบอกว่าที่เลิกกันน่ะคือไม่เกี่ยวกับแม่นะ
เออ อืม
แล้วก็ไม่มีมือที่สามเป็นการตัดสินใจร่วมกันจริงๆตัวเองเนี่ยก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะมาถึงจุดนี้ได้คือตอนที่รักกันอ่ะก็ไม่ได้มองถึงจุดนี้นะว่าต้องแยกกันอ่ะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็คือมองไปที่เป้าหมายเดียวกันก็คือการแต่งงานบอกก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในความรู้สึกของเขาเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาเหมือนกันคุณน้ำหวานบอกว่าเรื่องนี้ไม่โทษใครเลยนอกจากตัวเองนะคะส่วนเรื่องเรือนหอยังไงกำลังกลายเป็นกับกระแสข่าวแรงอยู่นะขณะนี้ที่แบบว่าฝ่ายชายเขาประกาศขายเลยอะหลังจากที่มีข่าวว่าเลิกกันเนี่ยนะคะคุณน้ำหวานบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นความตั้งใจของทางคุณกวางเขาอยู่แล้วล่ะว่าอยากจะขายนานแล้วคุณน้ำหวานก็รับรู้มาตั้งแต่แรกแล้วนะคะก็มองว่าเรื่องนี้
อืม อืม อืม
เป็นเรื่องปกติที่คนอาจจะไปโฟกัสเป็นพิเศษก็แหมพอมีข่าวว่าเลิกกันคนก็อาจจะโฟกัสว่าขายเหรอเออ
หลังจากนี้จะยังไงต่อนะ
ใช่ใช่บอกว่าขอแบบถ้าหลังจากนี้ก็จะอยู่ในชีวิตอีกฝ่ายในฐานะของคนที่ปรารถนาดีต่อกันมี space ให้กันแล้วก็เผื่อเอาไว้ไงเพื่อที่แบบคนในอนาคตล่ะเราก็ต้องมี space เหมือนกันนะเราเป็นคนอดีตแล้วอะเออเราก็ต้องมี
อ
space ให้กับื
ม
ทั้งสองฝ่ายด้วยเหมือนกันนะนะคะแล้วก็รับเลยบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังรักกันอยู่แต่ว่าชีวิตก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปค่ะ
ถ้าปัญหามันแก้ร่วมกันไม่ได้เราก็อย่าแก้ เราผ่านการพยายาม สุดถามว่าหวานสู้ได้อีกไหมหวานสู้ได้หวานไปต่อได้แต่ว่าต้องดูเพื่อนร่วมทางเราด้วยว่าเขาหมดแรงอะค่ะเป็นปัญหาที่เรามองไม่เห็นทางออกคุณแม่ไม่ได้กระทบในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเขาเจตนาไม่ดีอะค่ะเขาคงบอกให้เลิกนี่ไม่เคยเลยเข้าข้างพี่กวางด้วยซ้ำคุณแม่กับพี่กวางทราบแก่ใจแล้วว่าเขาโอเคพี่กวางยังเคยเอ่ยปากว่าแม่กับกวางไม่มีปัญหาแม่กวางเข้ากันได้ดีหวานเชื่อว่าคนอื่นไม่ได้มีผลขนาดนั้นถ้าไม่ใช่มือที่สามที่ เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเนาะไม่ได้โทษใครหวานโทษตัวเองที่อาจจะ manage เรื่องนี้ได้ไม่ดีพอเรือนหอหรือบ้านที่เขาอยู่เนี่ยค่ะเขามีความตั้งใจจะขายมาสักระยะใหญ่แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะเลิกกันเพราะฉะนั้นตอนเขาโพสต์ขึ้นมาด้วยจังหวะ timing ที่ติดติดกันไปหมดคนก็จะจับโยงมาว่าโอขายเพราะว่าเลิกกันแต่จริงๆไม่ใช่ประเด็นนี้โดยโดยตรงนะคะ
น้ำหวานยังรักพี่กวางอยู่ไหมคะ
ปรารถนาดีค่ะรู้สึกรู้สึกดี support กันตลอดไป
อืม ค่ะ
อย่างนี้ก็ถือว่าเราได้ฟังจากทั้งสองฝั่งเหมือนกันเพราะว่าด้านคุณกวางก็มีไปออกรายการรายการหนึ่ง
ค่ะ ใช
คือฟังแล้วก็เห็นใจทั้งสองฝั่งนะ
่ โหก็ อืม
ก็อย่างอย่างที่บอกว่าก็เดินหน้าเป็นคนที่ปรารถนาดีต่อกันละกัน
ค่ะ ก็เป็นการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะอ่ะคุณผู้ชมไปกันต่อกับละครช่องของเราค่ะจุดจบของปาฏิหาริย์รักคุณผู้ชมโหเราเดินทางมาถึงตอนนี้แล้วนะคะวันนี้ก็จะพาไปดูฉากการถ่ายทำที่เรียกว่าทรหดสุดๆไปเลยเพราะว่าเขาขนการถ่ายทำเนี่ยมาที่โกดังร้างค่ะเป็นช่วงจังหวะฉากที่ดาวิกาชัชวินแล้วก็พลอยเนี่ยถูกคนร้ายจับตัวมาเป็นตัวประกันนี่ฉากนี้เลยนะคะก็เป็นช่วงที่ชัชวินถูกโยนมาอยู่ในห้องขัง แล้วก็ได้มาเจอกับดาวิกาค่ะ ก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยไปสวมกอดกันไง แต่จังหวะที่สวมกอดกันเนี่ยลืมคิดไปหรือเปล่า
อืม
ว่ามีพลอยอยู่ด้วยพลอยเห็นค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยชัชวินต้องไปกอดกับดาวิกาต่อหน้าเธอด้วยนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะก็มีพระเอกขี่ม้าขาวอย่างปวีแล้วก็ภาคมาช่วยด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาทั้งหมดเนี่ยจะรอดพ้นจากเงื้อมือของผู้ร้ายไปได้หรือเปล่า จะปลอดภัยในไหมนะคะ
อืม
ต้องมารุ้นกันในคืนนี้ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับปาฏิหาริย์รักคืนนี้เป็นตอนจบค่ะสี่ทุ่มทาง
ค่ะ
PPTVHD ช่อง สามสิบหก ค่ะ
ก็ในเรื่องนะฮะเอ่อกวนนี้เขาจะโดนจับกัน แล้วผมกับพี่พุทธเนี่ยก็เข้ามาช่วย เพราะว่าพี่พุทธเนี่ยจะมาช่วยพี่ปุ๊ก
รอดมาได้เพราะคนนี้นะ
อ้าวเหรอ
ใช
จริง่ฮะเป็น
พี่ไม่ได้ดูไง
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะฮะทำให้ทุกคนรอดชีวิต
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ แล้วก็มีผู้ชายของเรา
ก็คือคือในเรื่องเนี่ยพี่พัชจะเป็นผู้หญิงที่หลายๆคนอิจฉา เพราะว่าในเรื่องนี่มีทรัพยากรผู้ชายเยอะมากเนี่ย
ผู้หญิงในกองทุกคนแบบว่าอิจฉาบอกว่าพัดจะไปกลัวแม่ว่าทำไม เพราะว่าทุกคนอิจฉา
ผมมาเป็นส่วนเกินในซีนเนี้ยคือจริงๆแล้วนี่เขาคู่กันเนี่ยนี่เขาก็ต้องดูแลกันในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มาให้มันครบครบทีมไปกันเองฮะ
แต่พอคัดเสร็จปุ๊บเราคู่กันนะเฮีย
เออคู่กันแล้วคู่กัน
จริงเป็นตัวหลอกนะนี่นี่ปุลุกนี่ตัวหลอกนะ
ชอบผู้ชายกล้ามใหญ่
ใช่ ก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่อยากให้ใครพลาดเลยค่ะ เพราะว่าสนุกจริง ๆนะคะสำหรับละครเรื่องปาฏิหาริย์รักนะคะ กด สามสิบหก นะคะ
นี
อ้าวพลาดไปได้แล้วต้องดูต้องดูนี่บทสรุปของเรื่องจะเป็นยังไงนะคะค่ะ
่ อ่ะ ส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่นะช่วงหน้าเรามีข่าวของ
ค่ะ
G-Dragon มาฝากกันเห็นว่าเขามีปมพัวพันกับเรื่องของยาเสพติดจะเป็นยังไงช่วงหน้าติดตามค่ะ
โอ้ กลับมาแล้วค่ะในช่วงนี้เมาส์ข่าวบันเทิงกันต่อคุณผู้ชมคือมีหนุ่มโสดนะก็ต้องเมาส์กันหน่อยสำหรับแน็กชาลีตอนนี้ก็คือ <laughs> อะไรน้องเอม
ไม่คืออ่าน
ขำอะไร
อ่านข่าวคุณแน็กมาหลายครั้งก็ชอบความที่เขาบอกบอกว่าชาวเน็ตอะ
เออ ค่ะ
อยากด่าอะไรอะด่าเลยเขาไม่ฟ้อง
เต็มที่เลย
เต็มที
อยากจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรยินดีเต็มที่รับเต็มนะคะนี่ค่ะออกงานคู่กับเพื่อนซีโฟกัสนะคะแบบคบกันมายาวนานยี่สิบปีก็ถามโฟกัสเพื่อนแบบโสดแล้วอ่ะให้กำลังใจอะไรยังไงบ้างไงบ้างไหมนะคะโฟกัสบอกว่ารุ่นนี้แล้วไม่ต้องให้กำลังใจอ่ะคือซ้ำเติมดีกว่า
่ ค่ะ ค่ะ เอ็นดู
<laughs> เพราะว่ารู้จักกันดีบอกว่าก็อยากให้ตั้งหน้าตั้งตาในการทำงานกันไปส่วนเรื่องของอดีตคนเคยรักอย่างน้องเก๋ไก่สไลเดอร์นะคะที่ออกมาให้สัมภาษณ์กันแบบคนละอย่างเลยอะกับที่น้องแน็กเขาให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้แบบคบกันมาเป็นปีๆใช่ไหมแต่ว่าเก๋ไก่เขาบอกว่าจริงๆแล้วก็สองเดือนนะสองเดือนอ่า
อืม ความรักเราและเวลาอาจจะไม่เท่ากัน
เออเรามองไม่ตรงกันขนาดนั้นเลยอะเนาะเออแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะเขาบอกว่าเอาเรื่องนี้ประเด็นนี้ขอปล่อยผ่านก็แล้วกันปล่อยผ่านก็คือคงไม่สานต่ออะไรแล้วนะโฟกัสก็บอกว่าขอเพิ่มเติมอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรแน็กเนี่ยก็อาจจะได้อะแต่ว่าครอบครัวของแน็กอะ
เออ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  เออไม่ต้องพูดถึง
ต้อง เออไม่ต้องพูดถึงส่วนแน็กเองนะพูดติดตลกบอกว่าเอาเถอะยังไงก็ได้ผมสบายๆอยู่แล้วอะลองฟังเสียงกันดูค่ะ
ขอกำลังใจหน่อย
ไอ้ควาย
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราบอกให้มันอยู่เฉยๆเงียบๆนิ่งๆไป
ได้ครับอืม
สรุปแล้วมันสามปีมันคืออะไรยังไง
เออ หัวคังหัวคังหัวคัง
การที่อ่านสัญลักษณ์ภาษากายอย่างนี้อีกแล้ว
สองเดือนก็สองเดือนครับผม
เรื่องร้อยงาน
ทำสินสินค้าหลายๆอันก็ได้นะครับ จริง ๆ ที่ผมพูดเนี่ยคือว่าเรารับงานกันแล้วเนี่ยก็หลายงานแล้วนะส่วนตัวผมเนี่ยเป็นฝั่งที่เราคุยกันตกลงกันด้วยนะครับ ตกลงกันจริงจังจะทำงานอะไรกันนี้เนาะแล้วก็เกาะอะไรเพื่อนด่าผมได้เต็มที่นะ ด่ายันพ่อแม่เลยทั้งเดือนเนี้ย
หน่อยอันนี้พูดแทนแน็กแล้วกัน จริงๆอ่ะการที่จะมาวิจารณ์อะไรกันหลายๆอย่างไอ้แน็กมันให้วิจารณ์ได้อยู่แล้ว ถ้าด่าอยากด่าจริงๆอ่ะด่าไอ้แน็กอย่างเดียวพออย่าให้ลามปามไปถึงแบบว่าครอบครัวเขาหรือใครๆคนอื่นๆเลยแยกแยะกันหน่อย
คนเดียวพอ ครอบครัว
อืมถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าด่าได้แต่เบาๆก็ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ เออค่ะ
ไปต่อที่หนึ่งข่าวคุณผู้ชมวันนี้เป็นเรื่องช็อกแฟนคลับเหมือนกันนะคะ มีรายงานจากสื่อเกาหลีใต้ค่ะว่าไอดอลเกาหลีอย่างคุณ G-Dragon Big Bang เนี่ยถูกตำรวจแจ้งข้อหาฐานละเมิดกฎหมายควบคุมยาเสพติด
โอ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น้ตอนนี้ยังไม่ได้ถูกควบคุมตัวนะคะ
ค่ะ
ยังอยู่ในช่วงกระบวนการตรวจสอบค่ะ เจ้าหน้าที่เลยบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดอะไรได้นะคะถึงอย่างนั้นตำรวจค่ะก็ได้ชี้แจงว่ากรณีของ G-Dragon เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องหรือเชื่อมเชื่อมโยงกับกรณีของพระเอกดังอีกคนนึงก็คือคุณอีซอนคยุนนะคะที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าใช้ยาเสพติดไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ด้วยไทม์ไลน์ที่มันใกล้กันมากๆ หลายคนก็เลยสงสัยนะคะ
อืมค่ะ
ด้านค่ายบันเทิงเกาหลีอย่าง วาย จี Entertainment ซึ่งก็เป็นต้นสังกัดของ Big Bang แล้วก็ วาย จี ค่ะ เขาก็มีการตอบสั้นๆ
ค่ะ
บอกว่าเป็นเรื่องยากที่จะชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เนื่องจาก G-Dragon เนี่ยไม่ใช่ศิลปินในสังกัดแล้ว อันนี้ก็ถูกของทาง
อืม
วายจี
ค่ะ
นะ เพราะว่าเขาจะคอมเมนต์อะไรมากไม่ได้หรอก
เขา อืมค่ะ
ในเมื่อสัญญาเนี่ยหมดไปช่วงมิถุนายนขออภัยอะที่ผ่านมาก็ประมาณ
ค่ะ
สี่ เดือนเนาะ
เออใช
ที่เขาหม่ดสัญญากับต้นสังกัดไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
วาย จี ก็คงไม่ได้อยากมาคอมเมนต์ในประเด็นที่ไม่ได้เกี่ยวกับศิลปินตัวเอง เพราะแค่ศิลปินตัวเอง ทุกวันนี้
ค่ะ
วาย จี ยังเหนื่อยเลยเนาะเรื่องของสัญญา Blackpink ว่าจะยังไงต่อ
ก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปอืมค่ะ
แล้วก็ อืมศิลปินใหม่ที่จะเดบิวต์เนี้ยค่ะ แต่ว่าเหมือนแฟนคลับบางส่วนเขาก็อยากจะให้ วาย จี ตอบบ้างว่า
เออในฐานะที่เคยดูแลกันมา
ยังไง เป็นสิบปี ใช่ไหมแต่ทั้งนี้นั้นเราอย่าเพิ่งตัดสินนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าคุณจีดากอนยังไม่ได้ถูกควบคุมตัว
ยังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการกันอยู่ค่ะ
อันนี้ ใช่อยู่ในกระบวนการของศาลแล้วก็ของตำรวจนะคะ
ใช่
ยังไงก็อย่าเพิ่งด่วนสรุป
ค่ะ
เอาเป็นว่าเรามารายงานให้ฟัง
ค่ะ
แล้วกันว่ามันมีประเด็นนี้อื
อัปเดตข้อมูลค่ะ
ม
อ่ะ หมดเวลาแล้ว
ครบถ้วนหลากหลายอารมณ์ตั้งแต่ความรักเลิกราจนถึงฝั่งของเกาหลีใต้วันนี้ขอบคุณพี่ออมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณเช่นเดียวกันน้องเอมค่ะ
ที่มาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับเอมแล้วก็พี่ออมอีกวันหนึ่งใน Pop News Daily วันนี้ลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ